สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีสบายดีเดี๋ยวก็วันเลย
อ้าว
สบายดี
ย่างมาเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเตาทุกคน
อืม เต้า
เตาแบบนี้อาจสิบ่เห็นกันง่ายทุกคน เตาแบบธรรมดาเนาะเฮ็ดง่ายๆแม่น
อืมเห็ดเต้าเห็ดง่ายๆเต้าบ่ได้อบ
เตาเขาเอิ้นเตาผีทุกคน มันก็สิไหม้ส่ำกันนี่กับอันเตานะเฮา
อืม
อืม
ทำกันนั่นแหละ เฮาก็ห่มเฮาก็จ่อห่มเอา
อืม เฮ็ดเตาผีทุกคนเลยไปก็มาเฮ็ดในนานี่แหละเนาะ เป็นถ่านแล้วก็ เอาน้ำหดเลยเนาะป้า
บ่ได้หด
อ้าวมันคือสิ
ทับให้มันแน่นๆทับมันแน่นๆมันก็อยู่
อืม
มันการมอดให้นั่น
อืม
ทับมันแน่นๆเอา
เตาผีทุกคนเลย
นี่บ่แม่นเต้าคน
เออ คนน่ะเฮ็ดอยู่ไวๆหักได้จังเอิ้นว่าเตาผีเนาะ <laughs> เฮาก็แปลกกันเลย
ก้อนนี่เฮ็ดจนหอ
เออ
ยังว่าเต้าพี
หักผู้เป็นเจ้าของบัดผีบ่ <laughs> ชื่อมันซื่อๆทุกคนเลยบ่แม่น
แล้วที่จะเอาผักอันยามาปลูก
ฮะ
เออบางยังมาปลูก
เอองามปะโทแล้วนี่
เออ
เพิ่นก็มาเฮ็ดในนาแหละทุกคนเลยมันใกล้ ใกล้ห้วยใกล้หยังแล้วก็พื้นก็อยู่นี่แหละมันไกลเนาะจะไปเฮ็ดบ่อนอื่น โอ้
มันข้าวตามแถวนี้แหละ
น้อยๆนึงก็เก่ง บ่อนนี้เฮ็ดปวกออกได้นี่ <laughs> ป่าเฮ็ดปวกเด้นี่
ยามน้ำมันก็ออกอยู่
อืม
ยามนี้มันเต้าพี
บ่ขอค่ะ
บ่บ่ได้อันนะบ่บ่ได้อันซุบน้ำบ่
เด้เนี่ยแกสวนหาเฮาเก็บเนี่ยแกสวนหาคือจะตายนี่ก็
จูดเลยบ่นี่ เออ
สวย ไปทางนี้
หลายมืออยู่เด้อ
เพื่อมันสิติดบ่
บ่ติดมือเดียวนี่แหละหักมันก็สิหลายมืออยู่แบบว่าเฮาโฮมเอาเด้
อืม
บ่ให้มัน หมายรวบรวบทีเดียวรวบทีเดียวมันบ่ได้
อืม
มันเป็นเผาเบิด
เฮาบ่เคยเฮ็ดเตาทุกคนเลย <laughs> อู้เพิ่นผู้น้อยๆนี่ก็
ใครจะมากันมูนี่ทู ข้าพเจ้าไม่ถ่ายแถวน่ะ
อืม แล้ว
ผู้ชายกับผู้หญิง
มาดังไฟบัดนี้
อย่างนี้ก็อยากออกกระเทยล่ะ
อืม
อืม อืมผมนี้จะเท่นะ
สิติดง่ายอยู่บ่นี่หึ
ง่ายเด้อ เป็นนั่นติดอันนั้นก็บุบบุบบุบถึงแล้ว
อืม
มันเป็นดินดิน
เพราะไหม้มันตายแหละเนาะ อ้าวควันถีบมัน เออทางอันนี้นี่บ่ได้อันนั้นบ่ สองทางนี่บ่ได้อันทมบ่
ยังพอมันติด มันติดทางขางเมืองมาหอดนี่แหละอัดทั้งนั้น
เออ
ไฟแหลนมาทางพี่ ไฟมากระไตมาผีโลด
เออ อืม
อัดทั้งหนึ่งอัดทั้งหนึ่งกระไตมาเราได้ไฟ
อืม เตาพีก็สิบ่คือกันกับเตาอบนะทุกคนเตาอบนั่น เฮ็ดยากทุกคนเลย เพื่อสิเอาขี้ดินมาปกมาเป๊กอีก
ใช่
มึงอย่าหลีเลย
คือเห็นเขาหาเห็ดยามนี่บ่ เห็ดออกติ
เฮ็ดที่จ้ะ
จากเห็นเขา
หา
เห็นเขาเอาลง
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดแต่เก่านะเฮ็ดอีหยัง
จักจะว่าเห็ดอิหยังคือมาออกยามนี้ เห็ดยามนี้นี่แหละเฮาเบิ่ง
มันไปออกอยู่ไส
เออ
ดงกับไปมาเลยคือบ่เห็น
แม่เบิ้งบักอัน ไม่ใช่
ดังคือดังนั้น
ใกล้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 พูดนะ ใกล้ใกล้โน่ ออกแฮก แล้วถึงใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังมากันบ่เอ้ย
ถึงใจ
ไปเอาอย่างนี้ ดังอีกข้างหนึ่ง ไปดังอีกข้างหนึ่งคุณ ไอ้ใช้เอ็มน่ะเพราะมีถามก็เฮาอ่ะ
อืม
ไปหาเล่นว่ะหาเล่นเช้าอีกว่ะ เมื่อแล้วก็โทรหากันอีกได้หายกันอีก
เออ
ตั้งแต่ก็มาหายแม่อีแม่จะบอกหยัง
<laughs>
บอกหยังวะ ว่าซื่อนี่แหละวะ
เฮ็ดให้ผู้สาวเพิ่นปิดคอกันบ่
ไป ไป เขาอยากใช้เวียกใช้งานนี่บ่ได้ มีแต่ไป
อืม ผู้บ่าวน้อย
อืม
ดิ้นกลัวกูบ่าว
กับอันเท่าไก่หันเด้
เออ ฮะ
เท่าไก่นะกะสุดยอดได้หัน
เออนิดหน่อยนะก็ได้
อืม โอ้ยยอมยอม
หลังจากสิจูดไป ก็ติดเลยทุกคน ติดแล้วเนาะอันนี้เนาะ
แต่ติดแล้วบ่ทันติดไม่ไง
อืม เออ
ติดแต่ไม่น้อยซ้อน
เด้มันก็เริ่มลามแล้วเด้นี่ สมชื่อว่าเตาผีได้แหละเฮ็ดกึ่งดึงอยู่เนาะ
ดีดีนะ
อืม
มาดิ
บางอยู่ทางบ้านนะผัดเขาเอาขี้แกะเผ็ดอะไรปะ
เออขี้แกบก็บ่มีขี้แกบแล้วไปเอาขี้แกบที่ไหนเขาก็หายแล้วเอาขี้แกบเขา
อืมค่ะ อืม ทางนี้นะห่วงบ่
โอ้เขาก็ห่วงนั่นแหละ
อืม อยู่บ้านนะไผอยากได้ก็ไปค้นเอา
กี่สอบละพันกีบ
อย่างนี้
อยู่บ้านนั่นน่ะบัดน้ำน้ำท่วมมันไหลอะนะ
อืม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 
ก็เลยไผอยากได้ก็ไปเอาพยายามมันถมถมโรงสีเขาก็ปานน่ะ
อืม สอบแล้วพันกีบกะคนแรกสิได้ไปเอา สักหาสอบแล้วมาเผาอันพอได้ปลูกเผือก
อืม
อืม เขาตรงไผ่นะเขาตรงควันก็คือ
ออกแล้วเด็กหน่อยของโตน่ะ
โอ้ยออกไปฟังกันน่ะ หายนอกมันดีกันหายหายน่ะ
หายบ่หายก็หายแล้ว
อืม น้องกาเล่นอ้าย
น้องก็แบบบ่เลี้ยวบังอายเลยนะ
โอ้ยบ่ได้ชนไผอยากเห็นหยังกะยาอันนั้นก็ได้
ดีเป็นหมดแล้วล่ะ
เมื่อวานนี่เห็นเพิ่นไปเขาไปเล่นข้อไก่เมื่อวาน เมื่อว่าแนมไปว่าสองคนพากันไล่จับไก่ โอ้ยว่า
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าร้านจังนี้ได้ว่าอ้ายเพิ่นได้เพิ่นนั่น จะเข้าคอกไก่อ้ายเพิ่นว่าอ้ายพี่จ้าบ่เฒ่าว่า
ตัวเป็นผู้เขาเป็นผู้เฒ่าเขา
บ่เฒ่า บ่เฒ่าเพิ่นไปห้องว่าอ้ายมันก็ห่วยม่วนนึกนิดหน่อยแล้วเฮ้ย
เขาไปก่อไก่เซ้ยบ่
เออเขาก็คอกไก่
เออ
เข้าไปข้อไก่
ไก่ออกกันหมดเลย บ่แล้วไก่
อาย
มัน คัดอีน่ะบ่มาอีอีบ่เข้าได้
เออ
มันบ่หานเข้าคอกไก่แล้วมันจะไก่ตอดมัน
เออ
อีต้นนั้นน่ะเป็นหยังนั่นพอไก่พอมันก็มันก็บ่ไดียะ
เออพอเลี้ยงไก่
เออพอเลี้ยงไก่มันเข้าไปสุ่มน้ำไก่แล้วอด อีต้นนี้มันบ่เข้าได้สุ่มไก่นั่น
เป็นเอื้อยเขา
เออให้เรื่อยเขาแล้วก็เข้าโลแล้ว
เขาว่าลูกเราผู้ชายได้นะ
<laughs>
หน้าตา เออ
อันให้ว่าย่านย่านย่านบริย่านจะเขื่อเด้อหันกะ
เอาขนาดงัวควายบ้านได้ยินเสียงห้องอยู่ในขีดขาน่ะ
อือ
ได้เจอยังพากันเล่นอยู่
บริชนว่าจะเหยียบกระยาหัวมัน เฮ็ดจังไง
เออ จะเห็นใจพระเจ้า
ไล่ค่อยๆนี่นี่นะ โอ้ยว่าโอ้ยเบิ่งกูสิตีเบิ่ง
คนหูจัก
ไปแถลงมาเพียบริจาคทางโป๊ก
ปวดฟัง ใหญ่เป็นยังไง ใช่แน่ต้องเนาะลูกอะ
อืม
เฮาแล้วยังบ่ทันได้ใหญ่นิดเลย
บอกเป็นหยา
เที่ยวจะเป็นไข้เป็นไอ
เป็นหยาเป็นหยาเจ้าก็ไปจักในห้องดอก
อันนี้สิแม่นถมเตาเนาะทุกคนเนาะถมเตาเพิ่นฮ้องบ้านเราก็ถมเตาผี
ปีก็ยังย่างบ่เป็น เออ ถ้ากำลังจับลูก จับลูกจับยืน
ขั้นเอาน้ำมึงขั้น ก็น้ำรังอีกเนาะ อืมก็ยังก็
วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็
มันก็บ่ทันถึงเดือน
วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ถึงขวบแล้ววันที่ยี่สิบสี่
ถึงปี
ลูก ลูกเตยนะยังหยางเนาะ เกิดน้ำลังไหน
อืม
ผู้เกิดก่อนสามสี่คนก็บ่ทันย่างคือกัน
เอาผู้เกิดก่อนมันช่องช้าพ้นก็บ่ต้องจ้างเขาลูกมันเอาบนเขาอันนี้แต่ว่า
บ่ทันยางนะมันยังอันงานอยู่ให้เป็นดอกดอกไงมัน
ผู้ดอผู้งั้นเนาะ
มันงั้น ผู้ชายมันต้องหามันที่จนใช่ไหม
หากแขวน่ะหลายกว่าหมู่
แก้วได้ แก้วน่ะหลายกว่าหมู่สุดแล้ว
เต็มแล้วแขว
เขาผู้เกิดก่อนนะฮะกับซองเล่มเทิงซองเล่มลุ่มเพิ่นน่ะสี่เล่มเทิงสี่เล่มลุ่มเลย
เออ เต็มแล้ว
เออ แต่ว่า ลายกับลายเสือโอ้ยอย่างมันก็ทันเป็น
ลูกพอพังอันก็แห่ใบพังบ่หัวเขาเอาไปถึง
พัง
เออพังตื้น คุดนั่น เอาร้อยบาท ร้อยบาทที่คุดลงไปลึกๆนะ ที่เอาขึ้นเธอหน่อยก็ตามให้มันได้ร้อยบาทแถวงานพังเลย แล้วก็น่านโปงมันก็หมันแถวงาน
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ควันเกษตรลาคลิป ไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ให้ให้ให้แถวงานมันงานอีนี่งานสั่งให้พอมันคุดร้อยบาท
มาจับคลิปให้น้องมวยเพิ่นทุกคนเลย เพิ่นสิได้กลับบ้านดอนกันแล้วทุกคน บ่ควันก็สิได้อยู่คนเดียวบัดนี้ <laughs> จะได้กับ
เมื่อยังบอกว่า
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อทุกคนเด้อ เพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดคลิปเป็นดอกแต่ว่า
เออ
เฮาก็เวียกมันหลายเนาะทุกคนเนาะก็เลยเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดสำหรับ YouTube ก็จะได้ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ทุกคน พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี
ไปว่าตื่นมาเป็นจักหมอ
อืม
อย่างตีนลงหิว